พี่ป๊อป
ว่าไง
ถ้าพี่ป๊อปมีเงินสักประมาณ 35,000 40,000 อ่ะ
อือหือ
สามารถทำหลังคากับเราได้เลย จบ
จริงหรือเปล่ามีงบแค่ 35,000 ถึง 40,000 จะทำหลังคาจบเลยง่ายๆอย่างนี้เหรอ
จบเลยไม่มีบวกเพิ่มสามารถทำได้ได้เหล็กใหญ่พรีเมียมเหมือนกันทุกหลังด้วย
ไม่ใช่ลดราคาลดสเปคผมหรือเปล่า
ไม่พิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้เลยนะอ๋อโอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ cnroof on Air ครับมาฟังคุณนกเขาเรียกว่าอวยหน่อยนิดนึงนะมันจริงหรือเปล่าอ่ะ 35,000 ถึง 40,000 มันจะทำหลังคาได้จริงเหรอ
จริงวันนี้จะพามาดูตัวอย่าง
วันนี้ขออนุญาตถามก่อนครับเราอยู่กันที่หมู่บ้านอะไรยังไงฮะ
หมู่บ้านนิวยอร์กรังสิตคลองสี่ค่ะ
แถวแถวรังสิตคลองสี่นี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าอย่างที่เป็นอย่างที่คุณนายนาเขาโม้ไว้หรือเปล่านะไปฮะ ไหนคุณนกไหนมันจะเป็นไปได้ยังไง 35,000 ถึง 40,000 งบประมาณที่จะอยู่ในหลักนี้ ฮะมันเป็นได้เป็นได้โม้หรือเปล่า
เป็นไปได้
ฮะ
อย่างหลังนี้นี่ตัวอย่างหลังนี้นี่
เอาตัวอย่างหลังนี้เลย
ตัวอย่างเลยอันเนี้
ตัวอย่างหลังนี้
ยจบอยู่ประมาณ 35,000
35,000
ใช่
เริ่มต้นที่ 35,000 เป็นวัสดุอะไรก่อน
ใช่ อันนี้ใช้เป็น เมทัลชีท PU โฟมหนา1 นิ้ว
เมทัลชีท PU โฟมหนา1 นิ้ว
ค่ะ
จะได้ใต้ท้องแผ่นแบบไหนก็ได้
ใช่ใต้ท้องแผ่นจะเป็นเรียบแล้วก็มีสีให้เลือกสีขาวสีดำแล้วก็สีเงินเงิน
สีลายไม้อะไรก็ว่ากันไปตามใจชอบแล้วมันจะ
ใช่
35,000 มันจะคุ้มยังไงพื้นที่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้ประมาณ16 ตารางเมตร
16 ตารางเมตร
คูณ 2,100
คูณ 2,100 ไป
จบ
ไหนมันจะจบยังไงมันจะคุ้มยังไงนก
พี่ป๊อปดูไฟ
ไหนไฟเนี่ย
ใช่
ทำไม
เดินไฟฟรี2 จุดลูกค้าซื้อโคมกับหลอด
อันนี้คือเดินฟรี
ใช่
เดี๋ยวถ้าเดินไม่ฟรีนี่ปกติเสียเท่าไหร่
ปกติจะไม่มีโปรนี้เดิมถ้าเกิดเดินไฟเนี่ยจะเสีย 1,000 บาทต่อจุดลูกค้าซื้อโคมกับหลอด
โอ้ประหยัด 2,000
ใช่
คุ้ม <laughs> บอกเลยว่าคุ้มประหยัด 2,000 นะแต่แค่ซื้อโคมกับหลอดมาเองนะพี่อยากได้โคมแบบไหนไฟถุงไฟติดก็แบบเรื่องของพี่เลยนะ
ใช่ ใช่
โอ้ก็ถือว่าดีคุ้มไปแล้ว 2,000 บาทไหนมันจะประหยัดกว่าตรงนี้อีกยังไง
ประหยัดตรงไหนเสา
นะ อันนี้อ่ะเสา
2 ต้นคู่หน้า อันนี้คือเสาธรรมดา4 นิ้วคูณ4 นิ้วแถมให้2 ต้นคู่หน้าฟรี
อันนี้ก็ฟรี
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะแถมเสาอย่างนี้ให้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้
หน้าใหญ่อวบอ้วน
หน้าใหญ่อวบอ้วนหน้าใหญ่เหมือนแบบ CNroof เลยทีเดียวโอ้โหไม่ใช่
หน้าใหญ่ไหมไม่ใช่ หน้า4 นิ้วไม่ใช่ต้นเล็กๆ3
อ๋อ
นิ้ว 2 นิ้ว
เหรอ อันนี้ก็ได้อีก
ใช่
คุ้ม คุ้มบอกเลยว่าคุ้มเดี๋ยว มันก็ต้องเกินอยู่ดีอะไหมมันต้องมีอย่างอื่นบ้างไหม
ไม่
มีอะไรอีก
รางน้ำ
เดี๋ยวนะไอ้ข้างบนเนี่ยละ
ใช่รางน้ำ6 นิ้ว
อย่าบอกว่าฟรีนะ
ฟรี
แถมรางน้ำ
ใช่แถมรางน้ำ
ฟรี6 นิ้ว แม่เรียกว่าแหมคุ้มแล้วคุ้ม3แล้ว1 2 3 อย่างแล้ว
มีรางน้ำแล้วก็ต้องมี
หมดแล้วหมดแล้ว
ท่อน้ำทิ้ง
ทำไม
ท่อน้ำทิ้ง PVC 2.5 2 นิ้วครึ่ง
อย่าบอกว่าให้อีกนะ
ฟรี
ฟรีโอ้โหมันก็คุ้มจริงๆอ่ะถ้าอย่างนี้ถือว่าคุ้ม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 สี่คุ้มเลยทีเดียวนะก็คือถ้าคุณมีบ้านในลักษณะนี้นะครับพื้นที่ประมาณนี้นะ
ค่ะ ใช่ ใช่ พื้นที่ถ้า15 16 17น่ะถ้าใช้เป็นเมทัลชีท
อือหือ
PU โฟม
อือหือ
ก็คือจะจบตามนี้เลย
คุณได้ไปเลยพร้อมใช้เลย
ใช่ประมาณ 35,000 40,000
ไม่เกินนี้
ค่ะ
นะครับ สีนี่ผมต้องเสียเพิ่มป่ะ
ไม่เสียเพิ่ม
ผมเอาสีดำอย่างเงี้ยสีเพิ่มไหม
จะเอาสีอะไรก็ได้จะสีเขียวสีเหลืองได้หมด
สีขาว สีเขียวสีเหลืองได้หมด
ค่ะ
ก็คือมันอยู่ในงบประมาณนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาถือว่าก็เป็นเขาเรียกว่าในยุคนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้ถามว่ามันก็คุ้มค่านะครับกับค่าใช้จ่ายงบประมาณที่ลงตัวนะถ้าคุณมีบ้านแบบนี้นะครับสไตล์แบบนี้นะทาวน์โฮมแบบนี้คุณก็ลองติดต่อมาได้นะครับถ้าอยากได้แบบคุ้มๆแบบนี้
ค่ะ คุ้มๆ
ติดต่อได้ที่ไหนก่อน
ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook CNroof รับทำหลังคาค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็มีID Line
ID Line ก็คือสอบถามเพิ่มเติมแชร์ location เพื่อเช็คเขตพื้นที่อยู่ที่ Line ID Line จะเป็น @cnroof ค่ะ
นะฮะเรียกว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะแต่ยังฮะใครที่มีพื้นที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นนครนายกเองอยุธยาปทุมธานีนะครับเรียกว่าปริมณฑลนะฮะใกล้ๆกับกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ลองส่ง location มา
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเปิดรับพื้นที่นี้ด้วย
ใช่ก็ขยายเขตไปทางนั้นด้วยแต่ว่าขอเช็คโลก่อนว่าอยู่พิกัดตรงไหน
นั่นแหละครับเรียกว่าคุ้มค่าทีเดียวครับกับหลังคาโมเดิร์นสไตล์จาก CNroof นะครับยังไงนะครับต้องก่อนจากกันไปขอบคุณเลยเลยกันนะฮะก็ขอบคุณท่านเจ้าของบ้านใจดีนะแหมกำลังต่อเติมกันอยู่เลยทีเดียวเราก็มารบกวนนะฮะ
ใช่
ก็พูดเหมือนเช่นเคยครับเลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบแล้ว CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันครับเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงนะครับส่วน EP นี้คุ้มคุ้มคุ้มครับบอกเลยฮะโอ้โห
ค่ะ
ถ้าได้อย่างนี้ก็โอเคเลยนะ
ใช่ก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม